อะไรอ่ะ
ยกมือขึ้น bye bye
ทำไมอ่ะ
เป็นความหมายเป็นของลาก่อน สวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับผม
สวัสดีค่ะเอิญรถซิ่งจ้า
D-Max X Series ในตำนานนะครับ
ครับผม
แต่ก่อนนี่ฮิตมากเลย
สุดในรุ่น
ตอนนี้ก็ฮิตเหมือนเดิม
ถูกต้อง
แต่ความนิยมอาจจะลดลง
ใช่
ใครที่ชอบของเก่าของโบราณเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า <laughs> นะ
ไม่แต่หนูว่าโฉมเนี้ยมันสวยกว่าโฉมใหม่ดิ
สวยดีครับดูไฟหน้าครับสวยนะ แล้วก็ตัวนี้นะฮะจ่าเข้มให้ผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทเอง
ใช่แล้ว
ไม่ต้องจ่ายราคาเต็ม
ค่ะ
ราคาเต็มอยู่ 9,000 กว่าบาท
ใช่แล้ว
นะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์
จ้ะ
นะครับ ราคาเงินสดก็ 500,000
510,000ครับผม
โอ้ 10,000
510,000
เฉยๆนะ โอเค
ก็510,000 บาทไง
มาดูตัวรถกันดีกว่านะครับ สีดำนะครับ สติกเกอร์เดี๋ยวค่อยติดครับ
ครับผม
แม็กอะไรเนี่ย
แม็กบัตแอร์แม็กดาวเหรอจ๋าบอกว่าแม็กดาวเหรอ
แม็กดาว เอาก็ดูแม่อย่างไรดาวเนี่ย เปลี่ยนได้ปะ
เปลี่ยนได้
T37
ฟรี
RE 30 C8
ฟรี ฟรีจ้า
แม็กเวล
แม็กเวลก็ 5,000 เอามา
5,000 นะเอา ข้างในเนี่ยเขาเรียกว่าสายบันเทิงนะครับ
กระจกเป็นโครเมียมครับ
นี่สายบันเทิง เปิดมาได้ด้วย <laughs> นะครับ
เปิดบ่ได้
ไม่กี่หมื่นเมื่อกี้
ไม่100,000ไหม100,000หรือ90,000
90,000มั้งนะครับนะประมาณนี้ครับ X Series ครับ รถข้างในยังไม่ได้ความสะอาด
ครับผม จ้ะ
นะครับ แต่ด้านนอกเลยเก็บงานให้หมดแล้ว
อ่าฮะ
นะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อไงครับ
ช่องทางสีฟ้านะคะ มีลิงก์ไลน์เบอร์โทรอยู่ด้านบน ส่วนสีแดงอยู่ด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมเลือกทางเลือกโทรมา แล้วก็สีดำ SCC Motor SK SCC Motor 2 แล้วก็ช่อง
จ่าเข้มรถซิ่งครับผมเบอร์โทรหาเองครับ
ครับผม
อยากได้โทรหาเราเดี๋ยวจัดให้
รับรถแน่นอน
แก้ว
จวด